วันนี้ก็รู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ารางวัลนี้ก็เป็นรางวัลที่ 3 ของปีนี้แล้วค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมนะคะ
ค่ะผลิตภัณฑ์ตัวไหนคะวันนี้
ค่ะ ก็วันนี้เป็นตายแล้ว
นี่ด้านนี้
อ๋อโอเค
นี่เลยค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นตัวนี้นะคะ เป็นครีมไข่มุกค่ะ ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากเลยในตอนนี้นะคะ
ค่ะเป็นมายังไงถึงได้รางวัลคะเนี่ยตัวนี้
คือต้องบอกว่ามัน ขายดีจริงๆค่ะ ตัวนี้แล้วก็พอเราส่งไปให้ใครใช้เนาะพี่ตุ้มทุกคนก็แบบ
จริงๆแล้วคนที่ใช้เนี่ย ร้อยละ99 ถูกใจแล้วก็อย่าง
อืม
เพื่อนตุ้มที่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นที่ฟิลิปปินส์เนี่ย ใช้แล้วกลับมาใช้ต่อ
อืม
คือแบบทุกคนติดใจมากแล้วก็ใช้ดีมากจริงๆแล้ว
ใช่ใช่
ผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาขายตัวเขาเองค่ะ
อืม
ใช้ดีจริงๆ
มันมีอะไรพิเศษข้างในหรือเปล่า
อ่าคุณภาพมากกว่าค่ะคือตัวเนี้ยคือใครใช้อย่างที่พี่ตุ้มบอกเลยใครใช้ก็เห็นผลเพราะว่าพี่ตุ้มก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้จริงๆนะคะ
เห็นผลด้านไหนคะของ
คือใช้แล้วหน้ากระจ่างใสขึ้นค่ะเรื่องแบบฝ้ากระจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสิวอะไรเงี้ยคือใช้ได้ใครที่มีปัญหาผิวหน้าคือใช้ตัวนี้แล้วจบเลย
อืม อืม
ค่ะ
ใช่ก็คือใช้ได้ทั้ง Day Cream Night Cream ซึ่งอย่างตัวตุ้มเองเนี่ยอย่างเมื่อก่อนใช้
ใช่
Day Night แล้วก็มี Eye Cream มีอะไร ตอนนี้ไม่ต้องนะคะครบจบในตัวเดียว
สารพัด
ตัวเดียวเลย
อันนี้ไม่ได้ขายของนะคะ
เออ
เขาดีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะขายมากี่เดือนกี่ปีคะถึงได้รางวัลในวันนี้
ค่ะ ตอนนี้ก็ จริงๆเนี่ยกวางขายมานานแล้วค่ะแต่เพิ่งมาเริ่มแบบลุยตลาดจริงๆเนี่ย6เดือน
ค่ะ
6เดือนก็ได้ยอดขาย100 ล้านแล้วค่ะตอนนี้ใช่
ให้ตุ้ม confirm หน่อยว่าใช้มากี่เดือนกี่ปีสำหรับเราแล้วมันดีขนาด
จริงๆตุ้มใช้มาเกือบปีแล้วนะคะไม่ต้องนับนะว่ากี่กระปุกคือบางครั้งแบบกระปุกผลิตภัณฑ์ก็สวยน่ารักแล้วก็แบบไม่อยากทิ้งก็เก็บเก็บเก็บไว้จนเต็มห้องแล้วแล้วก็
<chuckles> ใช่
ลองให้คนที่ในครอบครัวก่อนคนที่เรารักเนี่ยถ้าเรารักใครเนี่ยเรามอบสิ่งดีๆให้กับเขาเราอยากให้เขาสวยเนี่ย มอบให้เลยค่ะรับรองว่า เลิศแน่นอน
ได้ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าใครอยากจะลองแบบสั่งซื้ออยากจะลองทา
อ่า
ได้ครีมตัวนี้มาทาบ้างต้องทำยังไง
ได้ก็ ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็ลองเข้าไปดูในเพจนะคะ ชื่อเพจครีมไข่มุกเกาหลีนะคะ หรือไม่ก็ add ไลน์ไปที่Gimmick 88ค่ะ คือสอบถามได้เลยเกี่ยวกับรายละเอียดผลิตภัณฑ์นะคะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ครีม ยังมีสบู่แล้วก็กันแดดอะค่ะ คือใช้ดีทุกตัว แล้วก็ครั้งที่แล้วแม่อ้วนก็มาการันตีให้เลย
อืม
ว่ากันแดดดีจริง ๆ คือสินค้าทุกตัวเราดีจริงๆอะค่ะ
ใช่ ค่ะอันนั้นข้างดีกว่าขอรับหนึ่งคนคำถามวันนี้ยัง
<laughs>
ค่ะ
ไงคะ
วันนี้มารับรางวัล
ร่วมยินดี
ในฐานะเป็นตัวแทนนะคะค่ะ
ค่ะ
คือครีมตัวเนี้ยต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าขายดีมากจริงๆค่ะคือของเนี่ยไม่พอขายเลยค่ะ
ค่ะ อืมเรามาเป็นตัวแทนกี่ปีแล้วคะเนี่ย
ค่ะ ตัวแทนมา2-3 ปีแล้วค่ะ
ค่ะโอเคนะคะด้านนี้ต่อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะหนึ่งในตัวแทนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้ก็ยอดขายทะลุเท่าไรแล้วนะ 100 ล้าน <chuckles> ขายดีมากค่ะ
โอ้100 ล้านแล้วค่ะ แล้วก็ของไม่พอขายตัวแทนด้วยตอนนี้
ใช่ <chuckles>
ใช่
ใช่ค่ะ
ด้านนี้ล่ะคะ
ขายดีมากค่ะครีมขายด้วยตัวมันเองได้จริงๆค่ะ
มี confirm อีกแล้วแบบนี้ถ้าใครอยากเป็นร่วมเป็นตัวแทนต้องทำยังไงคะอันนี้ฝากครั้งสุดท้ายจริงๆแล้ว
confirm เลยค่ะ
ก็ใครที่สนใจเป็นตัวแทนนะคะ ก็อยากให้ add ไลน์มาสอบถามได้เลยที่Gimmick 88นะคะ เพราะว่าสินค้าเราตอนนี้อย่างที่บอกไม่ได้มีแค่ตัวเดียว แล้วก็อยากแนะนำนิดนึงก็คือตัวนี้กำลังจะออกเปิดตัวในต้นเดือนหน้านี้ค่ะ ก็เป็นคอลลาเจนที่เราได้รับรางวัลมา 4-5 ปีแล้วอะค่ะเราแค่เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่
นี่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตนะคะ